ขอบคุณครับคุณชัยทัศน์ครับเป็นนั้นว่าเพชรนะครับ CPF เป็นผู้ชนะแบบหมดทางสู้ยก3ไป รับจาก CP ก่อนนะครับ CP คุณตีเพชรดีของเรานะครับ คุณตีเพชรดีก็ CP ก่อนเลยทีเดียว แล้วก็ตามมาด้วยทูสเปเชียนนะครับติดตามมาด้วยปุยาราด้วยสยามพาราไดซ์นะครับสยามโซที่โฮเทลรีสอร์ทลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งลูกหมากรถยนต์โปรนะครับคุณภาพไม่ต้องห่วงแล้วก็เครื่องดื่ม GSD โสมเกาหลีตะโกจับ เครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่าตราพญานาคานะครับอาจารย์สนชัยน้ำมันยามาวินยาแก้ไอตราบาเช่ยาดมตราโป๊ยเซียนนะครับบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดคิดถึงกันศาสตร์คิดถึง SP กันศาสตร์แน่นอนที่สุด
คุณเชื้อชายครับ
CP เฟสมาร์ทเป็นว่านักมวยไทยของเรานะครับเพชรมณีนะครับชนะ
แล้ว
เทคนิคน็อกเอาท์โดยเทคนิคนะครับในยกที่8แต่ว่าก่อนหน้านี้คะแนนของเราก็นำนะครับทั้ง3เสียงจากกรรมการอารันนุกลางกรรมการกิตวิพัฒน์บุญเผื่อนแล้วก็กรรมการ โมราด้วยนะครับ โมสนีนะครับโมสนีอีกท่านหนึ่งก็ให้ทางของเรา88แล้วก็ทางนักมวยชาวฟิลิปปินส์โรเบิร์ต83นะครับเป็นว่าเพชรมณี CPF วันนี้นะครับ เป็นผู้คว้าแชมป์ในรุ่น OPBF ในรุ่นฟลายเวทที่ว่าง ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญประธานในการจัดการแข่งขันท่านหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากร คาดเข็มขัดด้วยนะครับพร้อมทั้ง ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยด้วยแล้วก็อดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ด้วยคุณจำลองสิงห์โตงามด้วยนะครับ ทั้ง 3-4 ท่านยืนแถวหน้าเลยครับ นี่เลยครับคว้าแชมป์ในรุ่นฟลายเวทที่ว่าง ต่อยกันมันมากๆเลยนะครับสุดๆเลยทีเดียวนี่แล้วเราน่าติดตามนะครับเพชรมณี CPF ท่านนี้ไม่ต้องห่วงรายนี้แข็งแรงนะครับเสมอต้นปลายตลอดแต่ว่าชนะแบบคือคู่ต่อสู้แตกแล้วก็ชกต่อไปไม่ได้นะครับแต่ว่าก่อนหน้าคะแนนเราก็นำมาตลอดเลยทีเดียวน่าติดตามนะครับในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับทั้งท่านหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรแล้วก็ท่านวิชัยสังประภัยนะครับวันนี้ให้เกียรติคาดเข็มขัดแล้วก็ชูมือด้วยนะครับชูมือด้วย แล้วก็ชูชีพตรีโภคานี่นะครับอ้าวมาด้านหน้าเลยมอบรางวัลก่อนนี่แหละครับรับไปในฐานะที่ถูกใจถูกใจมาก 5,000 บาทถูกใจมากนะครับคุณชูชีพตรีโภคา ในโอกาสนี้นะครับผู้ที่จะมอบเชิญเลยครับ CP นะครับในนามของดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ CPF ด้วยแล้วก็ CP Fresh Mart ตามมาที่ไก่ย่าง5ทวินสเปเชียลนะครับทวินสเปเชียลแล้วก็ CP Fresh Mart ไก่ย่าง5ดาวด้วยแล้วก็ยาดมตราโป๊ยเซียนยาแก้ไอตราอาบาเช่ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์แล้วก็ลูกหมากรถยนต์โปรนี่มาตรฐาน แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ต้องห่วงเลย GSD โสมกะหรี่ตะโกจับ ครับ แล้วก็ติดตามด้วย SP กันศาสตร์ด้วยนะครับสยามโซที่โฮเทลรีสอร์ทสยามพาราไดซ์ด้วยกลุ่มโรงพยาบาลวิชัยเวชแล้วก็แกรนด์มาร์เก็ตนะครับชูชีพเป็นนั้นว่า
คุณครับคุณนกครับตรีโพคาอยู่ที่
แค่ยก3นะครับก้องฟ้า CPF ของเราก็ต่อยได้ดีมากๆเลยทีเดียวติดตามนะครับเด็กคนนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยแกร่งทั่วแผ่นถ้าร่างกายดีๆเลยไม่ต้องห่วงทาง ประธานของบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโมชั่นนะครับเสี่ยนาวคุณวิรัตนี่ ส่งเสริมยาวเลยนะครับเอารับก่อนเลยจาก CP f e s m a r t นะครับแล้วก็5ดาวด้วยลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์แล้วก็ลูกหมากรถยนต์โปรนะครับติดตามด้วยบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดโสมกะหรี่ตังโกจ้าเครื่องดื่ม GSD ด้วยเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถังเช่าตราพญานาคาสยามโซตี้สยามพาราไดซ์ตามมาเลยนะครับ ซิสเตอร์นะครับคลินิกนี่ศัลยกรรมความงามกลุ่ม